กลต.เขาก็ประกาศขอรับฟังก่อน
อืม
ตอนนี้อยู่ในช่วงที่กำลัง อ่า public hearing ใช่ไหม ก็คือจะกำกับดูแล Utility Token หรือเหรียญที่มีคุณสมบัติในการใช้งานในแต่ละประเทศ พี่โดมคิดยังไงกับเกณฑ์ใหม่ของ
อืม
Utility Token หรือเหรียญที่มีคุณสมบัติพร้อมใช้จากกลต.ฮะ เชิญฮะ
อันนี้รอมาสามปีครับรอมาสามปีเพื่ออันนี้แหละ เอ่ออันนี้ hearing ที่จะจบยี่สิบสี่นี้นะครับทีนี้ประเด็นคืออย่างนี้ครับคุณหนุ่ย
อืม
เหรียญเนี่ยจุดประสงค์ของเหรียญเนี่ยยุคแรกๆเนี่ยมันมาเพื่อระดมทุนนะครับที่เราเรียกเหรียญว่า
อืม
ไอ
อืม
ใช่
ซี โอ เนาะเอาเงินไปทำโปรเจกต์
อืม
ทีเนี้ยกลต.เขาก็เห็นกฎหมายพรกสองห้าหกหนึ่งเนี่ยเขาก็ว่าใครจะทำ
อืม
ไอ ซี โอ ต้องมาขอผ่าน ไอ ซี โอ Portal ทีก็มีคนถามว่าเฮ้ยเหรียญที่มันพร้อมใช้ล่ะออกปุ๊บใช้ได้ปั๊บแลกสิทธิ์ได้เลยอย่าง
ใช่
เอ็ม วี พี อย่างไรพวกเนี้ยเขาก็เลยเว้นไว้ให้ในตอนนั้นแต่มันเว้นแบบ ตีความเป็นอันๆไปเขาเรียกตรงนั้นว่าอะไรก็ตามที่
อืม
อืม
พร้อมใช้ มันไม่ได้ระดมทุนโปรเจกต์เสร็จแล้วทำได้เลย เขาก็เลยมีคนออกเหรียญประเภทนี้เยอะมาก
อืม
เหรียญครับก็ใช่ไปใช้ใน
อืมใช่
chain M เอ็ม วี พี เอาไปแลกรถบ้านใช่ไหมครับก็มีอีกหลายเหรียญออกมาเต็มไปหมดเลย
อืม
แต่ทีนี้มันมีมันมีอยู่มันมีจังหวะอยู่หลายจังหวะมากเช่นพร้อมใช้หรือยังเนี่ยมีประเด็นมาก เคยไปถามคอนเสิร์ตเนี่ยคอนเสิร์ตยังไม่เล่นขายตั๋วไปเอ เอ็น ที ได้บอกไม่ได้เพราะยังไม่พร้อม มันก็ลามไปถึงว่าอ้าวแล้วตั๋วหนังล่ะ
อ๋อ
หนังจะฉายรอบต่อไปยังไม่ได้ฉายเลยได้ไหมก็ไม่ก็ยังตีความไปมาแต่กลต.เขารู้อยู่แล้วว่า
แหม
adoption ฝั่งเนี่ยมันเยอะขึ้น
อืม
เยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้น
อืม
เขา hearing รอบแรกเดือนกันยานะพี่ก็ไปโอ้โหตอบอย่างดีอย่างได้
อืม อืม
แล้วก็ไม่ออก แล้วก็มาออกรอบเนี้ยซึ่งซึ่งถูกใจมากนะครับ
อืม อืม อืม
เขาบอกว่าอย่างนี้
อืม
เหรียญที่มันเป็น utility คือออกมาเพื่อไม่ระดมทุน
อืม
ไม่ระดมทุนนะออกมาเพื่อใช้
อืม
ให้ดูว่าพร้อมไม่พร้อม
อืม
ถ้าไม่พร้อมไปเข้า ไอซี โอเช่นเป็นสนามกีฬาแล้วคุณจะได้เล่นกีฬาฟรีต่อชีวิตหรือตีกอล์ฟเนี่ยอันนี้ไม่เข้าไม่พร้อมให้ไปขอ
อืม อืม
ไอ ซี โอ อย่ามายุ่ง แต่อันที่พร้อมใช้เนี่ยเขาแบ่งเป็นสองกลุ่มื
อ ม
เขาเก่งมากอันนี้เก่งจริงๆคืออันที่พร้อมแบบเก็งกำไรไม่ได้คือ ยู ที หนึ่ง ไอ้กลุ่มที่หนึ่งเนี่ยดูเลยมันเก็งกำไรไม่ได้
อืม
ออกบัตร voucher หนึ่งอันแลกกาแฟหนึ่งแก้วมันจะเก็งกำไรยังไง จะขายไปละหมื่นเหรอครับแลกกาแฟหนึ่งแก้วมันเก็งไม่ได้ก็ปล่อยเลยและปลดแบบ
อืม
อืม
ปลดแบบดูที่เขาเขียนนะไม่ไม่อยู่ในเกณฑ์กำกับ คุณจะทำ exchange คุณจะเอามาขายเปลี่ยนมือทำเลยเพราะเขารู้ว่าไอ้พวกสินค้าอุปโภคบริโภคเนี่ย
อืม
อ
มันืมีกฎหมายอื่นอยู่แล้วคุณหนุ่ยเช่น
ม
ไปหลอกเขา
อืม
คอนเสิร์ตไม่ได้เล่นเขาก็ไปฟ้องข้อหาอื่นได้อยู่แล้วเราลงไปชนได้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นต่อให้ไม่มีบล็อกเชนไม่มีคริปโตมันก็เกิดการฟ้องร้องกันอยู่แล้วเขาจึงบอกว่าไอ้นี่ไม่เสียหายเพราะเก็งอะไรไม่ได้
อืม อืม
กลุ่มที่สองเนี่ยมีโอกาสเก็งได้
อืม
เช่นเหรียญครับเหรียญเจฟินที่ผมทำเนี่ย เพราะมันมีบล็อกเชนมันอธิบาย
อืม
demand การใช้งานได้ไม่จำกัดอะไรเงี้ยเขาขอ กลุ่มนี้เขาขอดูว่าถ้าจะเปลี่ยนมือต้องมาขอ
อืม
license แต่ไอ้ฝั่งที่หนึ่งเนี่ยมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลง บัตรคอนเสิร์ตตั๋วผี
อืม
มันจะเปลี่ยนมือบนบล็อกเชนไม่ต้องมาเจอหน้าโอนเงินอีกแล้ว ไม่ต้องแบบโอนเงินเสร็จไม่ได้ตั๋วตั๋วไม่ได้โอนเงิน แล้วมันสนุกมากคุณหนุ่ย เช่น ไปชวนคุณ
อืม
เพื่อนเรานะทำไทยเมเจอร์ใช่ไหมคุณคิมใช่ไหมตั๋วซื้อหกพันแล้วเปลี่ยนมือไปเรื่อยๆบนกระดาน
อา อืม
ทุกครั้งที่เปลี่ยนมือขอด้วย point บัตรเครดิต point การบินไทย point ธนาคารที่ผ่านมาแลกกันยุ่งเป็นสปาเกตตี้เลย ทั้งที่ point เนี่ยมันมีราคาสิบตังค์เป็น standard อยู่แล้ว มันควรจะเปลี่ยนเป็น point ใด point หนึ่งไปใช้ของได้
อืม
point จะออกบน chain มากขึ้น ก่อนนี้ไม่ได้นะ เว้นไว้ให้แต่ไม่ได้เว้นให้สุด
อืม
ครั้งนี้มันจะสุดเพราะอะไรที่มันเป็น
อืม
Utility Token ประเภทหนึ่งพร้อมใช้เนี่ย มันจะเกิดนวัตกรรมครั้งยิ่งใหญ่ เขา hearing จบยี่สิบสี่เราเดาว่าเดาว่าน่าจะร่างประกาศหนึ่งเดือน
อืม
เมษาไม่เกินพฤษภาเนี่ยจะได้จะได้ประกาศใหม่
เยี่ยม
พอประกาศใหม่ปุ๊บมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงในฝั่งอุปโภคบริโภคที่
อืม
on-chain มากขึ้น